วิธีประกอบลู่วิ่ง S วัน Plus จาก เอช เอฟ ที ประกอบคนเดียวได้ง่ายมาก ๆ
ขั้นตอนแรกให้เราแกะสายรัดออกจากกล่อง จากนั้นให้นำอุปกรณ์ทั้งหมดออกมา เตรียมตัวเครื่อง วางตัวเครื่องบนพื้นที่มั่นคง จากนั้นยกแขนจับทั้งสองข้างขึ้น ให้เสาทั้งสองข้างเฉียงมาด้านหลังแบบนี้ จากนั้นให้พับแขนจับทั้งสองข้างลงมา เตรียมน็อตตัวยาว นำน็อตตัวยาวมาเสียบไว้ที่ด้านข้างของเสา และใช้มือหมุนให้แน่น ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง จะได้ฐานตัวเครื่องทั้งหมดในลักษณะนี้ เสียบน็อตสั้นสีดำไว้กับไขควงหกเหลี่ยม เสียบน็อตเข้าไปที่ข้อต่อของเสากับแขนจับตรงนี้ และหมุนให้แน่น นำจุกยางมาปิดรูน็อตเพื่อความสวยงามและปลอดภัย ใส่น็อตอีกฝั่งเหมือนกัน และนำจุกยางมาปิดรูน็อต เตรียมที่วางมือถือ ติดที่วางมือถือจากทางด้านนอกลักษณะนี้ ด้านหลังจะมีรูเสียบน็อตสองรู ให้นำน็อตตัวสีเงินใส่ไขควงและเสียบเข้าไป ทำเหมือนกันทั้งสองรูและไขน็อตให้แน่น เตรียม safety key นำ safety key เสียบไว้ที่ช่องด้านในตัวเครื่อง วิธีหยอดน้ำมันสายพานลู่วิ่ง ใช้ไขควงงัดสายพานด้านข้างขึ้นมา จากนั้นใช้น้ำมันที่แถมมาให้หยอดบริเวณขอบด้านข้าง หยอดบริเวณที่ติดกับที่พักเท้าก็พอเพื่อให้ลู่วิ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่น S วัน Plus สามารถปรับความชันได้จากหน้าจอนี้ แค่นี้ลู่วิ่งรุ่น S วัน Plus จาก เอช เอฟ ที ก็พร้อมใช้งานแล้ว
หน้าร้านเปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าถึง สาม ทุ่ม หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง